สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบบ่าวลำปางตามข่าวกันอีกแล้วนะครับเราก็มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับผลผลิตของอ้อยปีนี้และก็เงินอ้อยสดจะไปทิศทางไหนหรือว่าจะได้หลังยุบสภาหรือว่าจะชงเข้าครม.ก่อนที่จะยุบสภานั่นเองครับมาดูกันว่าผลผลิตอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นั้นก็ไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะได้หนึ่งร้อยล้านตันหมดลุ้นไปแล้วนั่นเองครับหลังโรงงานก็ได้มีการทยอยปิดหีบเกินครึ่งนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาจับตาโรงงานน้ำตาลทรายก็ได้ทยอยปิดหีบอ้อยฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก เร็วขึ้นหลังอ้อยทยอยลดลงทำให้ล่าสุดผลผลิตอ้อยไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านตันค่อนข้างแน่นอนแล้วนั่นเองต้องลุ้นอีกว่าจะถึง เก้าสิบห้า ล้านตันหรือไม่หลังผลผลิตต่อไร่ต่ำหนักชาวไร่บางส่วนหันไปปลูกมันนั่นเองที่มีราคาดีแถมไม่มีอุปสรรคในการเก็บเกี่ยวเหมือนกับตัดอ้อยสดนั่นเองครับ และก็กน.ก็จะได้มีการถกกันในวันที่ สิบสาม มีนาคมเร่งเพื่อเคาะมาตรการส่งเสริมตัดอ้อยสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันเพื่อที่จะชงเข้าครม.ให้ทันก่อนที่จะยุบสภานั่นเองครับ นายวิรศักดิ์ขวัญเมืองผู้แทนชาวไร่อ้อยในคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกน.เปิดเผยว่าขณะนี้โรงงานน้ำตาลเริ่มทยอยปิดหีบจนถึงกลางเดือนมีนาคมนี้ราว ยี่สิบเก้า แห่งจาก ห้าสิบเจ็ด แห่งซึ่งก็เป็นสัญญาณถึงปริมาณอ้อยที่เริ่มลดลงและจะหมดเร็วโดยผิดจากการที่คาดการไว้ว่าฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นั้นจะมีการเปิดหีบตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อสิ้นฤดูหีบราวกลางเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีอ้อยเข้าหีบราว หนึ่งร้อยหก ล้านตัน แต่จากแนวโน้มล่าสุดทำให้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าอ้อยจะไม่ถึง หนึ่งร้อย ล้านตันโดยมีหลายปัจจัยที่ฉุดกำลังผลิตอ้อยลดลงทั้งราคาปุ๋ยแพงทำให้เกษตรกรบำรุงอ้อยน้อยส่งให้ผลผลิตอ้อยลดลงจาก สิบสอง ตันต่อไร่เหลือแค่ เก้า ตันต่อไร่เกษตรกรบางส่วนหันไปปลูกมันสำปะหลังที่มีราคาดีและเก็บเกี่ยวง่ายเพิ่มขึ้นเพราะการตัดอ้อยสดมีอุปสรรคมากนั่นเอง โรงงานน้ำตาลน่าจะปิดหีบอ้อยค่อนข้างเร็วปีนี้เพราะอ้อยเหลือต่ำโดยเริ่มมีการมองว่าอ้อยปี หกห้าทับหกหก จะถึงหนึ่ง จะถึง เก้าสิบห้า ล้านตันหรือไม่โดยซ้ำไปคงต้องติดตามและเมื่อเทียบกับผลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ที่มีอ้อยทั้งหมดทั้งสิ้น เก้าสิบสองจุดศูนย์เจ็ด ล้านตันถือว่าเพิ่มขึ้นไม่มากนี่จึงเป็นสัญญาณที่ไม่สู้ดีนักหากไม่ได้รับการแก้ไขจะกระทบกับผลผลิตหีบปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ให้ลดลงอีกเพราะชาวไร่เริ่มหันไปปลูกมันสำปะหลังแทนมากขึ้นขณะที่โรงงานน้ำตาลก็จะมีการเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแห่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผลผลิตอ้อยที่สมดุลควรจะมีอย่างต่ำก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านตันนายวิรศักดิ์ได้กล่าวเอาไว้นั่นเองครับทั้งนี้การตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กน.ก็ได้นัดหารือในวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือชาวไร่ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก เพื่อส่งเสริมการตัดอ้อยสดโดยการเพิ่มค่าอ้อยให้อีกก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันสำหรับคนที่ตัดอ้อยสดเพื่อเร่งเสนอครม.ให้เห็นชอบก่อนที่จะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรไทยโดยแนวทางดังกล่าวได้ดำเนินการต่อเนื่องตามนโยบายรัฐผ่านมาใช้แหล่งเงินทุนของธนาคารเพื่อ ธนาคารธกสนั่นเองโดยเน้นในการช่วยเหลือเฉพาะชาวไร่ทุกรายที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีส่งโรงงานนั่นเองนั่นเองครับแนวทางดังกล่าวเป็นโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตามนโยบายรัฐโดยปีที่ผ่านมาช่วยเหลือเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันซึ่งชาวไร่ก็ต่างสอบถามเข้ามาเพราะมีความกังวลเนื่องจากรัฐบาลเตรียมยุบสภาจึงไม่มั่นใจว่าจะเสนอได้ทันไปพร้อมกับราคาอ้อยขั้นต้นของฤดูกาลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ที่ราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทต่อตันณระดับความหวานที่ สิบ ซี ซี เอส ที่กระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมเสนอครม. สิบสี่ นี้หรือไม่อย่างไรนายวีรศักดิ์ได้กล่าวไว้อย่างนี้นั่นเองครับนี่ก็คือความคืบหน้าความเคลื่อนไหวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยสำหรับใครที่ตัดอ้อยสดก็ยังมีความหวังที่จะได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้อยู่ผมก็หวังว่าจะให้ทันก่อนที่ครม.และรัฐบาลจะยุบสภานั่นเองครับสำหรับความหวังของอ้อยที่จะให้ถึงหนึ่งร้อยล้านตันนั้นก็คงแห้วไปตามระเบียบนั่นเองสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องให้เป็นกำลังใจสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับผม